เรื่องเล่าเช้านี้ครับทุกผู้ชมเรากลับมาว่ากันต่อเมื่อวานนี้เพิ่งเป็นที่เปิดเผยนะครับทุกผู้ชมครับว่าข้อสอบซึ่งเคยเป็นข่าวฮือฮาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมจะจำได้
ค่ะ
เป็นข้อสอบโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองซึ่งครูโรงเรียนนี้ท่านหนึ่งเนี่ยได้โพสต์ข้อสอบฉบับนี้ คงจะจำได้นะครับ ครูก้าวกรสุขเสงี่ยมกุลครูโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง เป็นข้อสอบกลุ่มสาระวิชาสังคมชั้นม.6 คะแนน30คะแนน โดยเป็นการสอบพูดปากเปล่ารูปแบบ keyword 50 ข้อ ใน50ข้อเนี่ยนักเรียนจะเป็นผู้สุ่มเลือกข้อสอบจับสลาก ว่าจะได้3ข้อไหนใน50ข้อ
ค่ะ
และนักเรียนจะมีเวลาอธิบาย keyword ที่จับสลากได้3นาที แล้วจากนั้นจะต้องตอบคำถามของครูผู้สอน2คำถาม มีเวลาในการตอบคำถามอีก2นาที keyword 50 keyword เนี่ย จะเป็นข้อความเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นในประเทศไทยในสังคมโลกที่เกิดขึ้นในปี 6566 โดยครูผู้สอนแจ้งข้อสอบ 8 มีนา แล้วก็จะสอบเนี่ย 11 ถึง 12 มีนา ทั้งนี้ทั้งนั้น ในตัว keyword ทั้ง 50 ข้อ มันก็มีความหลากหลายในประเด็นข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นประเด็นข่าวแหละท่านผู้ชม เป็นต้นว่าประเด็นเรื่อง 112
ค่ะประเด็นเรื่องลี้ภัยทางการเมือง
เสรีทรงผมเสรีเครื่องแบบนักเรียนทลายทุนผูกขาด AI คือภัยคุกคามนิติสงคราม การบังคับบุคคลสูญหาย ค่าแรงขั้นต่ำคนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อำนาจนิยมในโรงเรียนดิจิตอลวอลเล็ต
ดิจิทัลวอลเล็ต สังคมไร้เงินสดสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย
วิกฤตภูมิอากาศ digital footprint การเมืองเป็นเรื่องของใคร สถานศึกษาปลอดภัย ขบวนเสด็จ การสมรสเท่าเทียมกัญชาเสรีสุราเสรี ต่างประเทศก็มีเช่นอิสราเอลปาเลสไตน์
ยูเครนรัสเซีย
หรือมิจฉาชีพยุคดิจิทัล fast fashion ความกดดันของคน Gen Z พุทธพาณิชย์
เกมสร้างพฤติกรรมรุนแรงไหม
ซอฟต์พาวเวอร์
เมืองโบราณสีเทพ
PM 2.5 ฝุ่นพิษข้ามพรมแดน กู้ยืมเพื่อการศึกษาทำไมการศึกษาต้องเป็นหนี้ มีลูกเมื่อพร้อม คุกมีไว้ขังคนจน ประเทศโลกที่3 role model ก็คือใน 50 keyword ข้อสอบ
ค่ะ
จะจับสลากเด็กแต่ละคนเลือกมา 3 อันจับสลากได้ 3 keyword แล้วมาพูดกับครูเป็นการสอบปากเปล่าใช่ไหม แน่นอนเรื่องนี้ ที่เราเห็นปรากฏการณ์คนจำนวนมากก็แสดงความเห็นชื่นชม ขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่แสดงเห็นความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอาอย่างนี้มาออกข้อสอบได้ยังไง โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้อง มีอยู่ 2-3 หัวข้อเป็นต้นว่า
ค่ะ
112 ขบวนเสด็จ
ค่ะ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย บางส่วนวิจารณ์ไปถึงกรณีว่าเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ประการใดเพราะมีการใช้คำ keyword ว่า อะไรนะ การบังคับบุคคลสูญหาย คนเท่ากันหรือคนไม่เท่ากันนิติสงครามอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราดูทั้ง50หัวข้อเนี่ยหรือ50 keyword มันก็มีความหลากหลาย แต่มีบางประเด็นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อวานนี้ได้ทราบว่าเมื่อวันที่11มีนาคมเนี่ยท่านผู้ชม
ทาง
ก็คือเมื่อวันจันทร์เนี่ย
คุณทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาพิทักษ์สถาบันหรือปภส.พร้อมกับทีมงานไปที่โรงเรียนนะคะยื่นหนังสือร้องเรียนเพราะมองว่าข้อสอบเหล่านี้กระทบความมั่นคงของชาติค่ะบอก
ขณะเดียวกัน
ค่ะ
กระทบความมั่นคงของชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันทราบต่อมาว่ารองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาวัดธาตุทองคุณจิรยุทธทวีพงศ์ เป็นตัวแทนโรงเรียนออกมาเจรจาทำความเข้าใจกับทางด้านของคุณทรงชัยเนี่ยน้องไบรท์
แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยโรงเรียนได้ระงับข้อสอบนี้แล้วนะคะรวมถึงสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
และรวมถึง
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต2กทมได้เข้าตรวจสอบโรงเรียนเมื่อวันอาทิตย์ค่ะโรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ถ้าพบว่ามีสิ่งใดที่เข้าข่ายความผิดก็จะดำเนินการทางวินัยต่อไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทรงชัยซึ่งไปยื่นหนังสือพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองเนี่ยในนามของปภส.เนี่ยบอกว่ายังไง
ไม่มีใครบังคับให้ใครรักใครได้และไม่มีใครบังคับให้ใครไม่รักใครได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่รักไม่ศรัทธาก็ให้เก็บเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวการกระทำใดที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติหรือกระทบความรู้สึกของประชาชนควรเก็บสงวนไว้เฉพาะตนไม่ควรแสดงออกมาสู่สาธารณะ
หลังจากนั้น คุณทรงชัยก็เดินทางต่อไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2
เพื่อจะพบกับสำนักนิติกรขอข้อมูลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งก็ได้รับแจ้งว่า
ทางสำนักงานเขตจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ให้แนวทางควรปฏิบัติแก้ไขปรับปรุง
ขณะเดียวกันนักข่าวได้สอบถามครูก้าวกร ครูโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองที่ออกข้อสอบ บอกนะครับว่าผู้บริหารเนี่ยได้ขอความร่วมมือ เพื่อจะลดการแสดงความคิดความเห็นต่อสื่อสาธารณะก็คือสั่งงดการให้ข่าว
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเข้าใจผู้บริหารโรงเรียน
คือที่มีการสั่งให้งดการสอบ
งดการสอบตรงนี้เนี่ย
คือก็เพื่อจะลดแรงกดดันทางสังคมอะค่ะส่วนที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากทมเขต2จะตั้งกรรมการสอบก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยังมีกำลังใจอยู่ในการสอนเด็ก
นักข่าวสอบถามว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.บอก เรื่องนี้กระทรวงศึกษารับทราบและสั่งการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมกทมเขต2ตรวจสอบข้อเท็จจริง และรายงานภายใน7วัน ระหว่างนี้ให้นโยบายให้ไปปรับปรุงแก้ไขตัวข้อสอบไม่ได้สั่งให้ระงับ ให้ไปแก้ไข ส่วนที่มีข่าวว่าระงับข้อสอบ เป็นทางผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการเอง
เนื้อหาของข้อสอบเนี่ยเลขากพฐ.บอกว่าก็ได้เห็นแล้วมีบางข้อที่ก็มองว่าอาจจะไม่เหมาะสมในการเอามาออกข้อสอบเพราะว่าการออกข้อสอบเนี่ยมันต้องมีหลักเกณฑ์ในการออกข้อสอบด้วยเน้นย้ำอยู่แล้วการเรียนการสอนต้องยึดหลักเป็นกลางทางการเมืองไม่จำเป็นจะต้องเอานโยบายพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมาเป็นหลักในการสอนและต้องไม่ฝักใฝ่การเมืองมันคนละส่วนกับการสอนเรื่องประชาธิปไตยให้เด็ก
และ ขณะที่ยืนยันว่าไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายการออกข้อสอบเพราะการออกข้อสอบมันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่ครูจะต้องวางตัวอยู่ตรงกลางทางการเมือง ถ้าตรวจพบว่าการออกข้อสอบ มีความผิดปกติเป็นหน้าที่ของสพฐ.ที่จะเข้ามาดำเนินการ ทั้งนี้ทั้งนั้น ฟังเสียงดูก็แล้วกัน
เราให้ปรับนะไม่ได้ระงับให้ปรับข้อสอบลักษณะแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงที่ให้เขตพื้นที่ส่งสน.ส่งทีมลงไปที่โรงเรียนแล้วไปดูว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่ถ้าข้อสอบหรือ การดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หลักวิชาการการประเมินผลก็ต้องปรับเปลี่ยนเราให้โจทย์ไปอย่างนี้ครับในการวัดผลนักเรียนเนี่ยจะวัดอย่างไรวัดความรู้วัดเจตคติวัด ทักษะก็ต้องวัดให้มันเข้าอยู่ในหลักเกณฑ์ของการวัดผลแล้วก็เนื้อหาวิชาที่เรียนซึ่งอำนาจตรงนี้มันเป็นอำนาจของผู้อำนวยการโรงเรียนเพราะว่าระเบียบนี้เป็นระเบียบโรงเรียนเพียงแต่เราบอกว่าให้เขตพื้นที่ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้นของโรงเรียนเนี่ยลงพื้นที่ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงและก็ถ้าต้องระงับเหตุก็ต้องให้ระงับหรือเปลี่ยนปรับให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสมครับแต่เท่าที่เราเห็นในสื่อบางเรื่องมันก็ดูไม่เหมาะสมคือการวัดมันต้องวัดอะไรวัดที่ผมบอกว่า KPA เนี่ยมันล็อกอยู่ว่าวัดต้องวัดความรู้วัด ทักษะวัดเจตคติทัศนคติแต่มันก็ต้องเป็นเนื้อหาที่จากการเรียนการสอนไม่ต้องไม่เอาการเมืองหรือมาฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำให้ เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือมันทำให้ เกิดความรู้สึกที่กระทบต่อหน้าที่หรือ อาจจะเอาเรื่องของพรรคการเมืองอะไรนี้ซึ่งมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วถ้าเรื่องของการเมืองเราก็สอนหลัก
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็เป็นว่าอันว่าระงับไปแล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงรายงานใน7 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม